เด็กสมัยนี้เนี่ยไม่รู้จักรักษากฎของโรงเรียนผมเผ่ารรุงรังถ้าไม่สวมชุดนักเรียนเนี่ยไม่รู้เลยนะว่ามีการศึกษาคุยอะไรกันฉันพูดอยู่เนี่ยครูคะเราไม่ได้ใช้ทรงผมในการเรียนนะคะแต่เราใช้สมองและฝีมือไม่ใช่หรอคะหนูก็ไม่เห็นว่าการไว้ผมยาวมันจะก,การะทบอะไรกับการเรียนอีกคะการไว้ผมยาวเนี่ยมันจะทาให้เซลล์สมองของเราลดลงหรอคะเห็นด้วยค่ะครูค,ค,คะ แล้วถ้าหนูตัดผมตามระเบียบที่ครูบอกเนี่ยหนูจะเรียนเก่งขึ้นหรอคะไม่รู้ล่ะถ้าจะเรียนเก่งขึ้นหรือแย่ลงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันแต่เท่าที่รู้เนี่ยมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ไว้ผมยาวอะ่คคะครูคานักเรียนห้องนี้ขอไว้ผมยาวทุกคนได้ไหมคะได้ได้สิแต่ครูต้องไว้ผมสั้นนะคะเ<ม>พราะมีแต่คนโง่ที่ไว้ผมยาวครูจะโง่ไม่ได้นะคะเพราะครูเป็นคนสอนจ้า ได้จ้ะประมาณนี้ได้ไหมคะ